สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหมอคุยกับคุณสุภิลักษณ์นิดนึงแล้วกันนะคะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่า
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรไปยังไงบ้างค่ะ
ค่ะได้มาทำการผ่าตัดต้อแล้วก็เปลี่ยนเลนส์นะคะกับคุณหมอซึ่งขอเล่านิดนึงว่าแต่เดิมอ่ะคือเป็นคนสายตาสั้นมาตั้งแบบนานมากใส่คอนแทคมาทุกวันหมอให้คำแนะนำดีมากแล้วก็เลือกเลนส์ว่าต้องใช้แบบไหนที่เหมาะแล้วก็ปลอดภัย
ค่ะ อ่า
ก็เลยคุณหมอแนะนำให้สำหรับตาที่ไม่ healthy อย่างเราก็ให้ใส่เป็น monofocal ไป
แต่ว่ามีเอียงด้วยก็เลยใส่เลนส์แก้เอียงไปใช่ไหมคะ
มีเอียงด้วย ใช่ค่ะ พอหลังผ่าตัดแล้วโอ้โหเหมือนโลกนี้สดใสมากขึ้นสำหรับคนที่สายตาสั้นมากๆตาไม่ healthy แล้วก็อยู่กับสิ่งนี้มาเพราะตอนแรกอะเป็นคนเข้าใจว่าโอ๊ยเราชินละกับการที่สายตาสั้นแบบนี้แต่พอมาผ่าแล้วทำแบบเปลี่ยนเลนส์แล้วก็ลอกต้อไปแล้วมันเหมือนกับว่าโอ๊ยโลกสดใสแล้วชีวิตเราแบบว่าเหมือนแบบเริ่มใหม่อะค่ะเหมือนเกิดใหม่
อื ม อืม
มองได้ชัดเจนมากทั้งไกลแบบว่าเอียงก็ไม่มีแล้วตอนนี้ปกติดีมากเลยค่ะ
คือมองไกลเนี่ยคือชัดเลยเนาะแต่ว่าเผอิญเราเลือกเลนส์ที่มันเป็นเลนส์ที่เป็นชัดระยะเดียวเพราะว่า
ชัดเลยค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่จอประสาทตาคือเผอิญเดิมสายตาสั้นเยอะมากๆอะค่ะหมอก็เลยแนะนำคือจริงๆอะตอนแรกอะอยากใส่
ค่ะ
trifocal แต่โดนหมอเบรกไว้ใช่ไหมคะว่าแบบว่าดูแล้วเอ๊ะใส่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
monofocal น่าจะดีกว่า
ใช่
ทีนี้ก็ยังเลยยังต้องใส่แว่นอ่านหนังสืออยู่แต่ก็โอเคใช่ไหมคะเนาะ
ค่ะ โอเคค่ะก็คือแบบ ใส่แค่ทำงานมันก็แบบเดียวก็ไม่ได้แบบว่าปิดบังอะไรแต่ว่าการที่มองเห็นไกลอ่ะมันมีแบบทำให้ชีวิตมันสุขใจมากกว่าค่ะ
อืม ใช่จำได้เลยว่าตั้งแต่วันแรกหลังทำเสร็จสองข้างก็คือรู้สึกว่าเหมือนโลกใหม่ใช่ไหมคะ
ปลอดภัย ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะดีมาก
เออเผอิญ เดิมสั้นอยู่สั้นเท่าไหร่นะคะพัน
1,200ค่ะ
เยอะมากแล้วจอประสาทตาคือไม่ค่อยแข็งแรงเพราะว่าคือคนที่สายตาสั้นเยอะๆอะค่ะลูกตามันจะยาวแล้วก็จอตาที่หมอบอกอะค่ะเพราะจริงๆจำได้เลยว่าตอนแรกอะอยากใส่
เยอะมาก ค่ะ ค่ะ
trifocal
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติจอประสาทตาเราไม่ได้ดีมากค่ะหมอก็มักจะแนะนำว่าให้ใส่เลนส์ที่มันเป็นที่เป็นชัดระยะเดียวดีกว่า
ค่ะ ค่ะดีค่ะอันเนี้ย
เนาะ ซึ่งก็ตอบโจทย์ดีเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ